อ่ะนั่งลงได้สวัสดีค่ะไม่ใช่ให้ น้องผี วันนี้นะคะน้องผีขาวันนี้ครูเจนนี่นะคะจะมาสอนภารกิจไม่ใช่ค่ะ มาสอนหนีไฟไหม้นะคะเพราะว่าน้องผีนี้คือไฟไหม้ตายหมดเลยใช่ไหมคะได้ค่ะเผื่อชาติหน้านะคะมีโอกาสได้เกิดอีกเดี๋ยวพี่เจนนี่จะสอนคุณครูเจนนี่จะสอนนะคะวิธีหนีไฟไหม้หนึ่งนะคะถ้าเปิดไฟไหม้นะคะควบคุมสติค่ะเข้าใจนะคะเข้าใจนะคะจำอะไรง่ายๆนะคะควบคุมสตินะคะสองให้คานต่ำค่ะคานต่ำคานนะคะเพราะว่าควันมันจะลอยสูงให้คานต่ำนะคะไม่โง่ใช่ไหมคะ
หนีไฟ อ้าวเป็นไรตายคะคนนั้น รีบสอนค่ะ
สามนะคะ
เจ๊ว่าเขาโง่เหรอ
ไม่ใช่บอกว่าจำได้นะคะสามหากมีไฟไหม้ลามตัวให้อยู่เฉยๆกลิ้งตัวอ๋อกลิ้งตัวไปมา
เพื่อดับไฟค่ะ
ใช่เพื่อดับไฟนะคะกลิ้งตัวสุดท้ายนะคะถ้าหนีได้ ไม่ควรเข้าไปอีก แจ้งเจ้าหน้าที่ อีดอก
ข้อดีด้วย
ค่ะคือถ้ากูหนีได้กูก็ไม่เข้ามาแล้วค่ะ
อะไรนะคะพี่